อันนี้ก็อำเภอโชคชัยนะครับ เรียนใหญ่มากนะครับ ก็เป็นทางผ่านข้างหน้าเป็นอำเภอเมืองครับ ขวามือไปบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลครับนะข้างหน้าครับเรียก แยก ถนนเริ่มต้นถนน โชคชัยด่านเดชอุดมครับเดชอุดมคืออำเภอเดชอุดมจังหวัด อุบล ข้างหลังคอนบุรีเส้นสางครับตอนนี้ก็เป็นตลาดเย็นนะครับ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 67 ครับ ครับวันนี้วันอังคารนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ยประมาณนี้ นี่ครับโรงเรียนโชคชัยสามัคคีครับโชคชัยสามัคคีครับ ก็ผ่านตัวอำเภอนะครับ ครับ นี่ ทางนี้ทางใหญ่มากนะครับ นี่ครับเราตรงไปนะครับห้ามเลี้ยวขวานะครับดูไฟด้วยนะครับ โอเคครับซ้ายมือก็ไปปักธงชัยเส้นพาดมานะครับขวามือก็ไป อันนี้ก็เรียกสี่แยกอะไรเนาะนะครับ บริเวณ ก็ติดไฟแดงไฟเขียวครับ ก็ประมาณนาทีหนึ่งครับ นี่ครับทางไปปักธงชัยซ้ายมือครับ อันนี้เรียกสี่แยกอะไรล่ะสี่แยกโชคชัยครับ ขวามือไป นี่สี่เลนครับตลอดครับ ครับเดินโอมีซอมอะไรหน่อยก็ไปได้ครับ เดินทางไกลไม่ไปไม่รู้ครับ ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับ โอ้รถติด ครับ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 ไปครับทางดีครับ โชคชัยครับสี่เลนไปถึงโคราชเลยครับ ครับสวัสดีครับ